สวัสดีค่ะ วันนี้เซลฟ้าพาอัปเดตรถหน้าร้านนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มีหลายรุ่นหลายแบบมากๆเลยนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอาชีพไหนก็ออกได้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านก็มีโปรโมชั่นจัดส่งทั่วประเทศในราคาพิเศษเลยค่ะ เรื่องอนุมัตินะคะ ทางร้านจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สำหรับรถทุกคันนะคะ ก่อนรับรถเราก็มีการตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้นะคะ ของแถมมีหมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็น้ำมันให้เต็มถังเลยค่ะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ มาที่ร้านช.เฑียรไชยได้เลยค่ะ ทางร้านนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายรุ่นหลายแบบมากๆเลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ทางร้านก็มีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะคะ ออกง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำเรื่องอนุมัติรับรถได้เลยค่ะ